อัปเดตเพิ่มเติมเงินพิเศษเงินบัตรคนจน เงินสดกดใช้ได้ เช็คตารางการรับเงินอีก2รอบ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 11 ตุลาคม 2568 แล้วก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะสำหรับการรับเงินพิเศษในส่วนตรงนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมกันในคลิปนี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะก็เข้าเรื่องกันเลยนะคะเรารับเงินกันอีก2รอบสำหรับเงินพิเศษผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแต่ได้รับทุกคนหรือไม่เดี๋ยวเรามาเช็คตารางการรับเงินพร้อมๆกันค่ะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับเดือนตุลาคม 2568 กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะก็จะมีการรับเงินอีก2รอบสำหรับเงินพิเศษในส่วนตรงนี้ได้รับเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ค่ะเริ่มกันที่วันที่ 20 ตุลาคม 2568 สำหรับเงินพิเศษตรงนี้นะคะก็จะได้รับเฉพาะกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มผู้พิการนะคะผู้พิการที่ได้รับเบี้ยผู้พิการ 800 บาทในทุกๆเดือนและมีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนด้วยนะคะจะได้รับเงินสด 200 บาทโอนเข้าบัญชีในทุกๆเดือนนะคะส่วนอีกหนึ่งรอบนะคะเป็นเงินพิเศษนะคะสูงสุด 800 บาทสำหรับผู้ที่มีสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุทุกท่านเตรียมรอรับเงินรอบเก็บตกนะคะสำหรับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยสูงสุด 800 บาทในวันที่ 24 ตุลาคม 2568 นี้นะคะซึ่งจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์ให้ทันภายในวันที่ 20 ตุลาคม 2568 นี้ค่ะซึ่งรอบนี้นะคะเป็นรอบเก็บตกรอบแรกนะคะใครที่ยังไม่ได้รับเงินก็ตรวจเช็คบัญชีของท่านว่าบัญชีผูกพร้อมเพย์หรือไม่บัญชีถูกปิดใช้งานไปหรือยังนะคะและพร้อมรับเงินจากทางรัฐบาลหรือไม่นะคะจะได้รับเงินนะคะซึ่งใครที่ไม่ได้รับเงินในวันที่ 16 กันยายนถึง 18 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาถือว่าเป็นกลุ่มตกหล่นนั่นเองสำหรับเงินผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยตั้งแต่
รับนะคะ
100 บาทถึง 800 บาทค่ะ 2 รายการที่กล่าวมานะคะ เป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ก็รอรับเงินกันได้เลย ส่วนสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนนะคะที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็เตรียมรอรับเงินในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม 2 เดือนจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ 2,300 บาทนะคะ ซึ่งเป็นการเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อ เพิ่มให้จาก 300 บาทเป็นเดือนละ 1,150 บาท 2 เดือนก็รวมอยู่ที่ 2,300 บาท รอรับเงินกันอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น รับเงินอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปลงทะเบียนนะคะ ซึ่งก็นะคะไม่ใช่เงินสดไม่สามารถกดใช้ได้และไม่สามารถสะสมไปใช้ในเดือนถัดไปได้
แน่นอน
ให้ใช้ให้หมดภายในเดือนต่อเดือน 1,150 บาทต่อเดือนนะคะ 2 เดือนนะคะ ก็คือเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมค่ะ แต่สามารถทยอยใช้ได้นะคะ ถ้าใช้ครั้งแรกไม่หมดนะคะ ก็ทยอยใช้นะคะภายใน 1 เดือนนะคะ ทยอยใช้ให้หมด 1,150 บาทนั่นเอง และนี่เป็นข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะสำหรับตารางการรับเงินสำหรับวันนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ ขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน สวัสดีค่ะ